หลังจากเราเติมโค้ดไปนะครับเพชรก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายของเราเลยนะครับนี่เลยนะครับผมสำหรับ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่านะครับนี่เลยนะครับกดรับไปนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนั่นเองนะครับถ้าใครอยากได้เพชรฟรีๆแบบพี่นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LoseEz กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับและก็จะมีในส่วนของโค้ดตัวละครใหม่คาเพล่าครับผมทั้งหมดสามโค้ดนะครับถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละคร เอล็อกเลยนะครับผมนี่เลยนะครับตัวนี้นะครับก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับต่อหนึ่งแพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะแจกจำนวนสิบแพ็กเกจนะครับผมแล้วก็ได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดและก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับพี่จะสุ่มให้เลยนะครับผมไม่ว่าเป็นกระบอกใหม่ครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับผมทุกกระบอกเลยนะครับบอกพี่มาเนาะโอเคนะครับแล้วก็พี่มีการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้เนาะนะครับไม่ว่าเป็นแบบเปลี่ยนชื่อครับหรือว่าท่าทางนะครับหรือว่าเป็นพวกชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับผมอ่ะโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาสี่ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปดูโค้ดกันนะครับว่าในส่วนของไอเทมโค้ดวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ เค นั่นเองนะครับเป็น เอ เค Bubble Bee กระบอกนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะ นี่เลยนะครับเป็น เอ เค Bumblebee บวก damage สองนะครับลบระยะหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับอ่านะครับเพราะมันยิงแรงนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็นสกาชมพูครับผมเป็นสกาคิวปิดเลิฟเนาะบวก damage หนึ่งอัตราการยิงสองลบระยะหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับกระบอกนี้อ่าโอเคนะครับแล้วก็อ่าสำหรับสกากระบอกนี้นะครับอันนี้พี่ยังเห็นนักแข่งนะหรือว่าพวกทั่วๆไปยังใช้กันอยู่เยอะมากนะครับเนาะโอเคนะครับแล้วก็จะมีส่วนของท่าทางครับผมก็จะเป็นส่วนของท่าทาง Baby Shark อันนี้เลยครับนี่เลยครับเป็นท่าทาง Baby Shark นะครับเป็นท่าทางที่โคตรจะแรงเลยนะครับในเกมเนาะต้องเติมโค้ดเท่านั้นนะครับพี่มีโค้ดมาแจกเนาะสำหรับวันนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ อย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นทีเด็ดของเราเลยนะครับเป็นโค้ดตัวละครใหม่คาเพล่าเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าในส่วนของเทมโค้ดอยู่ตรงไหนแต่น้องๆต้องดูคลิปเรื่อยๆนะครับสำหรับโค้ดตัวละครคาเพล่าเดี๋ยวพี่จะไปเติมให้ดูกันนะครับผมเออนะครับแต่นะครับจะไม่ใช่แบบว่าเติมแล้วได้เลยเนาะต้องลุ้นกันนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะอัปเดตอัปเดตกันก่อนอัปเดตกันก่อนนะครับผมประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับผมอ่าวันนี้มีในส่วนของ pre-order ถือสูงอันนี้เนาะอันนี้พี่ก็ pre-order ไปแล้วนะครับสำหรับอ่าเป็นสนามบัลลังก์มังกรนั่นเองนะครับนี่โอ้โห เป็นชุดที่พี่คิดว่าน่าจะเท่มากเลยนะครับนี่แล้วก็ผู้หญิงเนี่ย น่าจะเป็นตัวละครใหม่เปล่านะครับหรือว่าเป็นแค่โมเดลเฉยๆนะครับ <laughs> พี่ไม่แน่ใจนะครับผมโอเคนะครับก็อย่าลืมมา pre-order กันด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีส่วนของเป็นเซต skin ปืนกิฟเฟรนอันนี้นะครับเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวเรามาหมุนกันสัก ครั้งดิอ๋อเกลืออีกแล้วเหรอเริ่มแค่เริ่มมาก็เกลือเลยเหรอ สีฟ้าอีกแล้วทุกคนสีฟ้าถาวรมันชอบมาบ่อยเอ้ยสีม่วง ฮึบ อีกครั้งหนึ่ง อือหือ สีม่วงมันไม่ออกเลยเว้ยทุกคนครับ โอ้โห อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่นะครับเรียบร้อยครับเกลือกันเลยทีเดียวนะครับ ฮึบ โอ้โหได้ได้สีม่วงถามวันครับทุกคนครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปเติมโค้ดตัวละครใหม่คาเพล่ากันนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องมาที่หน้าประกาศตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับตรงนี้นะครับเป็น Ichitan X Free Fire นั่นเองนะครับเข้าไปเลยนะครับ อ้าวอ้าวกดเข้าไม่ได้ <laughs> โอเคนะครับหลังจากเราเข้ามาหน้านี้แล้วก็อ่า login แล้วก็ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยก่อนเนาะแล้วก็อ่าเราต้องมีอิชิตันครับผมอย่างน้อยสองขวดครับอ่าก็จะได้มาหนึ่งกล่องเนาะมันจะมีรหัสใต้ฝานะครับต้องเลือกให้ดีนะนะครับอิชิตันจะมีรูปตัวละครคาเปล่าอยู่นั่นเองนะครับก็อ่ามีสิทธิ์นะครับลุ้นรับ Yamaha เอ็น Max นะฮะด้วยนะครับผมก็เป็น Yamaha เอ็น Max หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะอันนี้เนาะโอเคนะครับก็แจกสัปดาห์ละสามคันนั่นเองนะครับก็คันหนึ่งก็ตกเกือบแสนนะทนเนาะประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทเนี่ยโอ้โห โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับโค้ดตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่มีแตกใต้คลิปด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่ขอมาเติมก่อนก็แล้วกันนะครับสองกล่องครับผมก็เราซื้อนะครับอิชิตันจากร้านสะดวกซื้อมาแล้วหรือว่าจากเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองนะครับก็ วางโค้ดไปตรงนี้เลยนะครับใส่โค้ดนะครับสิบหลักให้เรียบร้อยนะครับนี่กดแลกรางวัลไปเลย อ้าวนะครับอะไรกันนี่นะครับผมเอ้าทำไมมันถูกใช้งานไปแล้วทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวนะครับโอ้โหเฮ้ยหรือว่าพี่ใช้ไปแล้ววะนะครับอ๋อเออนะครับผมพี่ไม่น่าจะใช้ไปหรอกนะครับพี่แค่หลงนะครับผมอันนี้นะฮะโอเคกดแรกยืนยันไปเลยนี่นี่ครับผมยินดีด้วยนะครับคุณได้รับเป็นในส่วนของอ่ากล่องอิชิตันนั่นเองนะครับเออนะครับก็อืมอันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอดูประวัติการแลกนิดหนึ่งนะครับพี่ไม่แน่ใจนะครับผมเออสี่เก้าอะไรเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นอันนี้ item code น่าจะไม่ถูกต้องเนาะอันนี้ที่พี่ใส่ไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาใส่กันต่อเนาะนะครับแต่นะครับพี่ใส่ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะอันมันก็เลยเอ่อได้มาแล้วนะครับสองกล่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกันเนาะสองกล่องนะครับอ่านี่นะครับผมโอ้โห กล่องอย่างสวยนะครับแต่ไม่รู้เราจะได้ตัวละครใหม่คาเพล่าหรือเปล่านะครับผมพี่ลุ้นไว้อยู่นะฮะว่า ไม่รู้ว่าดวงมันก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะทุกคนครับนี่เลยนะครับเป็นตัวละครคาเพล่า อือหือ โคตรน่ารักทุกคนครับ อืมหน้าตาโอ้โหดัง น่ารักจัดนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับสองกล่องเนาะโอเคนะครับกดเปิดไป หนึ่งกล่องแรก เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะครับ อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเป็นดิจิตัลออร์แกนิกนะครับมากล่องสุดท้ายครับผมเปิดไป อือหือ อะไรกันนี่นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขออ่ารับอีกกล่องหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับทุกคนหลังจากเราเติมโค้ดไปแล้วนะครับมันก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายตรงนี้เนาะนะครับนี่เลยนะครับเป็นในส่วนของ อิชิตัน X Free Fire นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากดรับเป็นไปเปิดกันเหมือนเดิมดีกว่านะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่พี่คิดว่า กล่องเดียวมัน <laughs> ไม่รู้อ่ะคนพี่เสียวมากเลยเนี่ยนะครับโอ้โหคือแบบ ไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับกดเปิดไปคือเรียบร้อยครับผม <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล่องคาเบล่าเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอันนี้กันเหมือนเดิมดีกว่านะครับเป็นในส่วนของกริฟเฟนครับผมนี่อ้าว skin ปืนหายนะครับต้องมาหน้านี้เท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะครับอ่า โอ้โหมาใช้อัญมณีเหมือนเดิมนะครับ medium ครับผม อือหือ สีม่วงมันจะไม่คิดจะออกให้พี่เลยเนาะทุกคนครับแบบแบบถาวรถาวรอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหแล้วสีฟ้าอีกแล้ว ฮึบ ฮึบ สีม่วงไม่มาครับทุกคนครับ ได้สีฟ้าทุกคน คือมันได้แค่สีฟ้าไว้ตอนเนี้ยนะครับสีม่วงไม่ได้เอ้ยได้สีแดงอีกแล้วอ่ะซ้ำอ่ะทุกคนมันได้ซ้ำเว้ย ฮึบ โอ้โห ตอนนี้พี่หมดกับไอ้นี่เป็นประมาณหมื่นกว่าเพชรแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ได้นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะมันเกลืออะไรขนาดนี้นะครับผม โอเคนะครับโอ้โห ฮึบมาอีกสี่ร้อยเพชรสุดท้ายครับเราก็จะไม่สุ่มแล้วเนาะสำหรับอันนี้นะครับถ้าไม่ได้ โอ้โหเรียบร้อยครับไม่ได้แล้วครับทุกคนนี่ครับโอ้โหฮึบ อ่าเรียบร้อยครับผมเกลือครับผมเกลือครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับอ่า การสุ่ม skin ปืนที่ขึ้นชื่อได้ว่าเกลือโพดๆนะครับผมยี่สิบแปดวันแล้วครับผมอ๋อสีม่วงกูไม่ได้นะครับช่างไม่เหอะนะครับหลังจากนี้พี่ก็จะไม่สุ่มแล้วเนาะเพราะมันไม่ได้แล้วนะทุกคนครับพี่คิดว่าอย่างนั้นโอกาสที่จะได้สีม่วงอันนี้พี่คิดว่าแบบ เป็นกลีบเมฆเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับ โค้ดนะครับนะแล้วก็สำหรับ item code นะครับผมเดี๋ยวพี่จะตั้งอ่าไว้ให้ด้านล่างคอมเมนต์ปักหมุดกันแล้วกันเฮ้ยได้สองสามวันเฮ้ยได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่นะครับเออนะครับอ่ะโอเคนะครับผมสำหรับ item code นะครับพี่ใส่ให้ได้ด้านล่างคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับสำหรับโค้ดอิชิตันเนาะนะครับก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราขอเปิดอะไรสักนิดสักหน่อยก่อนดีกว่านะครับทุกคนครับมันเกลือเหลือเกินนะครับผมนะสำหรับ skin ปืน Get Friend อันนี้นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมาใหม่เลยทุกคนนะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไป pre-order สิ่งที่ส่งกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเลยที่เด็ดของเราอิชิตันครับก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยเนาะถ้าใครอ่าอยากได้แบบไวๆนะครับเอามาเล่นโชว์คนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับผมเออนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับคงไม่มีอะไรมากแล้วแหละนะครับเพราะว่าคลิปนี้เราเกลือกันมากเลยนะครับผมก็บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมแล้วก็สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ก็ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆก็อย่าลืมกดไลค์กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับผมบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆเกลือจัดทุกคนครับจุ๊บๆ